My name is Aida. เออไม่ค่ะ
กินอะไรด้า
เอิม
แมลง
ใช่เสียงทอด
ไปลองกินดู
เด็กถือเอง
โอ้โหอยากกินอยากกิน
ขอบคุณค่ะ
ไปกินแล้วบอกด้วยแล้วบอกรสชาติจะเป็นไง
ช้อนช้อนจิ๋ว มันก็น่าจะกรอบกรอบ
อร่อย ลองกินดิ
นี
นี่ไงได้มาแล้ว
่กินเอิ่มจิ้งหรีดทอด
เอาชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนจิ้งหรีดทอดเด็กๆอยากกินอ่ะ
ช้อนมันจมไปแล้วอ่ะ
เอาก็หยิบขึ้นมาดิ เฮ้ยล้างมือก่อน อืมได้ มาปั๊บพ่นให้ อ่ะ กัดไว้สองสามตัว บอกรสชาติด้วย อ่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
รสชาติมัน
อืมแล้วเราจะมีช้อนทำไมเนี่ย
ไม่ถูก
เรา <laughs> จะมีช้อนทำไมเมื่อกี้
มันกรอบกรอบ
ไหนป้าลองตัวเลย
รสชาติเหมือน ไม่ไม่ถูกอ่ะ
ป้าลองตัวเลย
อร่อยบอกเลย
อืมคนกินจิ้งหรีด อืมก็อร่อยนะมึบๆเลยนะ ต้องใส่ซอสเยอะหน่อย
แล้วหัวขาด
หัวขาดไม่กินหัวขาดด้วยซาดิส
อร่อยอ่ะ
อ่ะกินไปก่อนโอเค
อืมตัวยักษ์
ได้เดี๋ยวกินต่อโอเค
บ๊ายบาย
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหเอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋า Channel ด้วยนะบ๊ายบาย
อืม
My name is Aida.